ดูดวงชาวราศีเมถุน นางให้เงินไปตั้งตัว ลูกเอ๋ยรีบลงมาเกิดทำไม ไม่บอกกล่าวแม่เลย นางในที่นี้คือนางบนสวรรค์ชั้นฟ้า นำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ต่อแต่นี้ไปดวงชะตาของท่านจะเปิดมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า เขาเรียกว่าหนีลงมาจากสวรรค์ หนีลงมาเกิด นะผม โชโชคชะตาตกตำแหน่งชาลอตมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหาร เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จถ้วยทองตกตำแหน่งตัวท่านจะรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแต่ปัญหาต่างๆก็เข้ามารุมเราปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆท่านรีบลงมาเกิดช่วยไม่ได้ นางจะรีบมาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาชาวราศีเมถุน โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์หรือโชค จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาเตรียมตัวมีดปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับผมปัญหาต่างๆและโชคชะตาของท่านให้สังเกตทางทิศตะวันออก จะได้ค้นพบได้พบได้เจอและเกิดความคล่องตัว เงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่ง of Wheel of Fortune นะครับวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีจัดดีก็รวยจัดไม่ดีก็จนเพราะฉะนั้นปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตา มีดดาบล้อมรอบปกปิดซ่อนเร้นครับผมทำให้ท่านรู้สึกกระวนกระวายกระสับกระส่ายเหมือนนกน้อยในกรงทอง ไม่สามารถออกไปจากไหนได้ โชคชะตาตกตำแหน่ง The Sun นะครับผม The Sun ปักธงลงมาแล้วชะตาชีวิตรับทรัพย์หรือโชค ครับผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาดวงชะตารับทรัพย์โอกาสทองข่าวโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ครับผมชะตาชีวิตรับทรัพย์หรือโชคโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน ครับดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งพลิกแพลงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเทพธิดานางฟ้าบนสวรรค์ นำดวงแก้วมณีมาสู่ตัวท่านท่านจะเจริญรุ่งเรือง บุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีแล้วถึงเวลาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน อัศวินขี่ม้านำเหรียญทองมา เตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค โอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อย่างก้าวโดด จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ แสงสว่างเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทรา จะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชค โชคชะตาการแบกรับนะครับผม การพลิกเปลี่ยนแปรผันเกิดขึ้นในดวงชะตาน่าจะยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ จะเกิดความมั่นคงในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กับชาวราศีเมถุน ชะตาชีวิตการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านสองเหรียญบังเกิดชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านอาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้กับปัญหาต่างๆ รู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา โชคชะตาจะได้พบเจอเพื่อนเก่าในสมัยเด็กเข้ามาช่วยเหลือปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตา การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆจะได้เป็นที่หนึ่งชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา เตรียมตัวรับทรัพย์ ครับดวงชะตาจะเปิด ครับผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ครับผมการที่ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้วหรือยัง ครับถ้าท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้าจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดก็ถึงเวลาแล้วไงครับ ที่ท่านจะตกตำแหน่งการที่ท่านใช้บุญกุศลวาสนา ตกตำแหน่งความสุข นะครับผมครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง สิ่งดีๆจะบังเกิด นะครับผมใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบทำให้ท่านตกตำแหน่งความมั่นคงยิ่งมั่นคงเข้าไปอีก นะครับผมท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด โชคชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับผมออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับสร้างบ้านให้พ่อแม่ซื้อบ้านหลังใหม่ ดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าดวงเศรษฐีเงินล้านแต่ว่าดวงชะตาต้องตกตำแหน่งทุกขลาภ มีดปักตรงกลางใจอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูในหนุนนำโชคชะตาในดวงชะตาของท่านท่านควรที่ต้อง นะครับทำใจสบายๆเมื่อถึงเวลาก็จะร่ำรวยเองเทวดาก็ฉุนไม่อยู่ การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาถึงเวลาแล้วหรือยัง ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง การยื้อแย่งต่อสู้กับใครบางคนตกตำแหน่งบริวารก็ต้องระแวดระวัง นะครับผมปีศาจโมมานเข้ามาคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีอดทนอดกลั้นเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวก็ร่ำรวยเอง ทุ่งข้าวเหลืองอลาม เหลือกินเหลือใช้ ห่านคู่เกิดความแช่มชื่น หัวใจพองโต ต้นไม้อิงหลัง จิตใจผู้ที่รับฟัง ก็คือท่าน มีความมั่นคง นั่งตรง นั่งหลังตัวตรง เตรียมตัว หัวใจเปิดผีกบาน ดวงชะตาแบบนี้จะได้พบคู่รัก ได้พบ partner ที่ดี ดวงชะตาจะเปิด จะมีคนบอกกล่าวเล่าสิบและเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในดวงชะตาตกตำแหน่งหายพิเทศ โชคชะตาอัศวินยังแบกนะครับถ้วยทองมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ และได้มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังตัดสินใจอย่างน่ากลัว ขึงขังตึงเครียด นะครับดวงแบบนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม มีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องเลือกสถานที่ดีๆ สถานที่ศรีวิไลแล้วเจริญแล้ว นะครับเป็นสถานที่เป้าหมายของท่าน ครับผมด้วยจิตใจที่อ่อนโยนแต่ว่าความตั้งมั่นยังไม่ที่สุด ราชสีห์มานอนซบตักทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม ท่านควรที่ต้องปกปิดอย่าพูดอย่าบอกกล่าวทุกสิ่งทุกอย่างที่ความรู้ของท่านบอกหมดไม่ได้ เพราะว่าคนนั้นนะครับจะนำพาสิ่งไม่ดีไป ครับ ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างและจะส่งผลหนุนนำในโชคชะตา ครับผม เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค โอกาสเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ครับสุขสมสมหวังดังใจหมาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมสวัสดีครับ